สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ เก้า นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะก็คิดว่าพี่น้องหลายๆท่านคงจะได้หยุดพักผ่อนกันเช่นเดิมนะคะอยู่กับบ้านกับช่องนะบางท่านก็อยู่บ้านแล้วนะคะแล้วก็เอางานมาทำที่บ้านนะบางท่านก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วทราบข่าวมาเป็นแบบนั้นนะคะก็คือกลับไปพื้นที่ที่เราทำงานทำกิจการนะคะเปิดกิจการแล้วก็ทำงานตามปกตินะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องนะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะอืมแล้วก็ อ่าสู้ๆกันไปนะและคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเป็นลำดับนะคะมันอาจจะไม่ไม่ทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเรายังคงที่จะต้องประคับประคองระมัดระวังและก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะเช่นเดิมนะคะโดยปกติเอาละในวันนี้นะคะเรามาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้นะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมนะคะพี่น้องนะ อ่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยปรากฏว่า อ่าชีวิตนะคะเริ่มที่จะ <laughs> เคลื่อนไหวนะไม่อยู่กับที่ละนะคะก็แสดงว่า เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบนั้นสำหรับ Way of Fortune นะคะแล้วก็บางท่านก็ยังคงรอโอกาสรอคำตอบรอทุกอย่างคลี่คลายอยู่แต่มีความรู้สึกว่ามีแปลนนะคะมีแปลนในหัวอยู่แล้วนะคะมีโครงการที่จะทำ หลังจากที่ผ่านนะคะวิกฤตนี้ไปนะและบางท่านก็ออกนอกพื้นที่นะคะกลับ ไปทำงานตามปกตินะแล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะด้วยหก หกดาบนี้ก็คือด้วยเงื่อนเวลานะเราไม่ต้องไปทำอะไรมันมากมายนะคะทุกอย่างจะเป็นปกตินะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้ ทักพิเศษว่า ส่วนใหญ่พี่น้องวันอาทิตย์จะเดินทางละนะคะ กลับไปทำงานนะหรือชาลีออตไปเป็นนักรบนะไปต่อสู้ ไปทำงาน นะคะนี่ไปหาลูกค้านะ อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องวันอาทิตย์คิดว่าสำเร็จเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขเก้ามีเลขหกนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขเก้ามีเลขหกนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนทำนายโดยรวมนะคะ พี่น้องนะ พี่น้องวันจันทร์เนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องวันจันทร์นะคะที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ พยายามนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> นะคะ นิ่งนะบางท่านก็อาจจะไม่สบายนะพักผ่อนอยู่นิ่งๆนะเห็นไหมคะแน่ไม่อยากจะขยับขับเคลื่อนไปไหน เนื่องจากว่ามัน มันยังไม่ไม่โอเคในความรู้สึกนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครที่ขอความช่วยเหลือ อ่า ใครเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วรับปากว่าจะช่วยเหลือเราน่ะขึ้นสามดาบเผื่อใจนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะสามดาบนั้นเนี่ยเรามีโอกาสผิดหวังสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เราเผื่อใจเอาไว้เนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ไม่เป็นอย่างที่ <laughs> ไพ่ก็ชี้แนวทางก็ได้นะคะแต่เมื่อโชว์มาแบบนี้ป้าหมอก็จะทำนายตามหน้าไพ่บอกว่าสามดาบคือเราหกหักผิดหวังอะนะคะ ขอความช่วยเหลือใครเอาไว้แล้วพรุ่งนี้เขาบอกว่าเขาจะช่วยเหลือเราเนี่ยเราต้องห้าสิบห้าสิบนะคะแล้วก็มีแผนสองแผนสามเตรียมรอไว้เลยนะคะพี่น้องนะนี่อย่างนี้นะแล้วก็ลงทุนลงหุ้นอย่าเพิ่งก่อนนะมันจะบาดเจ็บเอานะแล้วก็พี่น้องวันจันทร์นะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะอ่าในวันพรุ่งนี้นะระวังเจ็บไม้เจ็บมือนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันและก็ มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ก่อนหน้านี้ทรัพย์สินมรดกเงินทองอะนะคะ ยังมีความรู้สึกว่าจะได้ข่าวนะคะได้ข่าวหรือมีหนทางมีแนวทางนะคะในส่วนของการเงินเนาะสิบเหรียญนี่ถือว่าดีนะคะพี่น้องนะแต่ว่าต้องรออีกนิดหนึ่งนะพี่น้องวันจันทร์ค่ะไปแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษ เรื่องอะไร พี่น้องวันจันทร์ทักพิเศษดีนะคะ The Hierophant พระสังฆราชเนี่ยบอกว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า ใช้ชีวิตนะคะปล่อยวางขึ้นนะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะบางท่านนั้นก็ศึกษาธรรมะนะคะนี่อย่างนี้นะทำบุญให้ทานนะคะไหว้พระสวดมนต์นะอย่างนี้นั่งสมาธิเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนาเพิ่มขึ้นนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหาความรู้ใส่ตนเองนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเพิ่มก็คือไพ่พระสังฆราชทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าไพ่ตัวนี้นั้นรวมไปถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบริวารให้การช่วยเหลือนะนี่ในส่วนของครอบครัวคือพี่น้องวันจันทร์นะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะมีเลขสี่มีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารที่ผ่านมาได้เงินละแน่อย่างนี้นะคะ <laughs> นะถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะมากมายนะแต่เงินเข้ามืออ่าเขาบอกว่าการเงินเริ่มที่จะ ขาขึ้นบ้างแล้วมีเงินเข้ามือบ้างแล้วนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวัน อังคารนะ ใครที่ออกรถใหม่นะคะก็โอเคเนาะนี่อย่างนี้นะคะมีความรู้สึกว่ามีคนออกรถใหม่พี่น้องวันอังคารนะโชคดีในเรื่องความรักในส่วนของครอบครัวบริวารในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารเริ่มดีแล้วนะคะอ่าดีมาสองเที่ยวแล้วนะป้าหมอสังเกตนะแล้วก็ ในไพ่ตัวนี้ก็คือหมายความว่าพี่น้องวันอังคารสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้หมด นะในทุกๆเรื่องแล้วนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ The World เห็นไหมคะอ่าหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีปัญหาอุปสรรคได้รับการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานกิจการหรือการเงินนะส่วนของบริวารก็ดีคือเริ่มอุดมสมบูรณ์ตามปกตินะคะพี่น้องวันอังคาร The World ทักดีมากๆเลยนะคะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่แล้วก็มีเลขสองนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่แล้วก็มีเลขสองนะคะพี่น้องวันอังคารดีจังค่ะและมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงคนรักแน่คนในครอบครัวนะ ทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะใครก่อนหน้านี้เจอคนที่ใช่แล้วก็ผันหลังกันไปสักระยะหนึ่งก็ถ้าสองใบนี้ก็คือมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันใหม่นะคะพี่น้องนะ ความรักความสัมพันธ์นะคะเริ่มต้นใหม่นะคือสำหรับไพ่สองใบนี้นะเกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งนั้นเลยใครที่แต่งงานนะคะ ใครที่แต่งงานนะคะแล้วก็ยังไม่มีบุตรเขาบอกว่าถ้าขึ้นไพ่ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะอ่าจะมีเด็กมาเกิดนี่อย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ในเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราทั้งตั้งท้องทั้งการตั้งครรภ์ได้นะคะนี่อย่างนี้นะสำหรับ Empress ถ้าทำนายไปในเรื่องของการงานนะทำนายไปในเรื่องของการเงินพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะทุกอย่างคลี่คลายด้วยพระราชินีนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าดีค่ะพี่น้องค่ะและก็ทักเรื่องอะไร ทักว่า The Fool พี่น้องวันพุธกลางวันนะเริ่มที่จะขยับตัวเองนะคะอ่าไปทำงานละออกนอกพื้นที่ไปละนะคะอืมเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าลันล้าเหมือนเดิมแล้วนั่นนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคค่ะแต่เราก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังนะใช้ชีวิต ประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมนะคะพี่น้องนะอ่าอ่าโดนกักตัวมานานเนี่ยอย่างนี้นะถ้าออกไปปั๊บเนี่ยลันล้าลืมตัวไม่ได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะระมัดระวังทุกเรื่องละค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหก มีเลขหกมีเลขสามมีเลขศูนย์นะคะมีเลขหกมีเลขหกมีเลขสามมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันพุธ กลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนทำนายโดยรวมนะคะพี่น้องนะที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบนะคะในทุกเรื่องกิจการการงานในส่วนของครอบครัวบริวารพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเป็นราชินีถือถ้วยนะนะคะเป็นคนที่เสียสละนะเออ อย่างนี้นะคะอ่าด้วยความรักความเมตตานะพี่น้องวันพุธกลางคืนดีจังนะอย่างนี้นะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าดีนะคะพี่น้องนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่า อ่าวางแผนคิดที่จะทำอะไรนะอย่างเช่นหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมนะคะเพื่อที่จะได้เงินเข้ามาเนี่ยอย่างนี้นะแล้วก็สี่เหรียญก็คือหมายความว่าเราไม่ไม่อยากจะฝืดอะนะตอนนี้มีความรู้สึกว่ารายได้ลดอย่างนี้นะถ้าคิดอย่างนี้โครงการอะไรที่จะหาเงินน่ะคิดแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะจะได้เงินเข้ามานะคะพี่น้องนะอ่ะโอเคก็ถือว่าดีนะคะทั้งสามใบนี้แหละค่ะนะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรเดอะซันพบทางออกทางสว่างจริงๆด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนมีโชคมีลาภเข้ามือค่ะต่อไปนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่วางไว้ในหัวถ้าลงมือทำปั๊บเนี่ยจะได้เงินเข้ามานะคะแล้วก็สำเร็จนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขสี่มีเลขเก้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขสี่แล้วก็มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ แล้วก็มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ อ่านี่พี่น้องวันพฤหัสบดียังไงแล้วเนี่ยก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะอ่าพอพูดว่าดีดีดีมันมันก็จะไปตามคำพูดของเรานะคะพี่น้องนะแต่พี่น้องวันพฤหัสบดีดีจริงๆนะคะส่วนรวมนะอย่างนี้เรื่องการเงินเนี่ยนะคะ อ่าขายของก็ยังคงเป็นปกติขายได้อยู่นะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะมีโชคมีลาภเข้ามานะแต่ในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องนะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่สองเหรียญเนี่ยเราจะประมาทไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าเราจะมีช่องทางการเงินเข้ามาก็ตามนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะประมาทไม่ได้เรื่องการเงินนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออ ได้ข่าวดี ได้ฉลองความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอ่าอย่างนี้นะสามถ้วยนะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของบริวารและคนรักคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรทักพิเศษว่าในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะมีอะไรที่มันไม่ เอ่อมันไม่ได้ดั่งใจนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะ ก็ให้ อารมณ์เย็นๆร่มๆเราจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าเราใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนไพ่ตัวนี้นะคะพี่น้องนะเราจะทำให้เราเสียลาภได้นะคะอย่างนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องนะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขสองมีเลขสามแล้วก็มีเลขสองเนาะมีสามมีสองมีสามมีสองเลยนะคะพี่น้องนะ <laughs> โอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะอืมสำหรับพี่น้องวันศุกร์ นะทำนายโดยรวมนะคะพี่น้องนะ ว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นเดินทางนะคะไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะคะออกนอกพื้นที่ไปแต่ไปไม่ไกลมากนักนี่อย่างนี้นะคะ อาจจะไปติดต่อประสานงานนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องลูกค้านะเรื่องช่องทางการทำมาหากินนี่อย่างนี้เดอะฟูนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ อ่าสองใบเลยเนี่ยพี่น้องวันศุกร์ยังมีความรู้สึกว่า เอ่อยังวิตกกังวลนะคะ วิตกกังวลในเรื่องของความไม่มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการงานในเรื่องของหนี้สินคือ The ไอ Devil แล้วก็เก้าดาบมาประกบกันอย่างนี้นี่ปั๊บนี่มีอันว่านอนไม่หลับได้ด้วยนะคะพี่น้องนะเพราะเราคิดมากแน่อย่างนี้นะไว้นั้นเนี่ยถ้าคิดไปมันก็ไม่ได้มีตังเข้ามานี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดมันเลยค่ะนอนหลับนะอย่างนี้นะนะนะตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยไม่หลับเลยนะถ้าไพ่ตัวนี้และมันจะส่งผลให้สุขภาพของเราไม่ดีนะคะพี่น้องนะนี่โรคเก่าเราจะกำเริบอย่างนี้นะและก็ในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีการ ทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะลงทุนลงหุ้นเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนัน อ่าหรือทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงเนี่ย ไม่ตอบโจทย์นะคะพี่น้องนะผิดหวังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะหวังเงิน ได้มาแบบง่ายๆไม่ไม่เหนื่อยนะณตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะพี่น้องนะมันไม่ดีค่ะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรงาเดิมมูลขึ้นเห็นไหม มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลคุ้นคิดคิดเวียนครก <laughs> คิดไปคิดมาวนไปวนมาเรื่องเดิม และก็จิตตกและก็ไม่สามารถที่ขยับขับเคลื่อนอะไรได้เลยนะคะเอาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดไปก็แค่นั้นนะอ่าให้พี่น้องวันศุกร์นะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงด่วนนะไม่งั้นมันจะแย่กว่าเดิมนะให้พี่น้องวันศุกร์คิดบวกๆนะคะพี่น้องนะคิดลบไม่ได้เด็ดขาดนะนะเขาบอกว่าไม่มีความสำเร็จไหนเกิดขึ้นกับคนคิดลบ <laughs> จะคนจะประสบความสำเร็จได้คือคนคิดบวกเท่านั้นค่ะโอเคนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขเก้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะ พี่น้องวันเสาร์ เป็นแบบไหนทำนายโดยรวมค่ะพี่น้องค่ะเอาละพี่น้องวันเสาร์เซ็งเป็ด <laughs> นะที่ผ่านมานั้นหนึ่งเซ็งในเรื่องของว่า อาบริวารนะอย่างนี้นะ เซ็งในเรื่องของว่าอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหน เซ็งในเรื่องของการเงินนะคะที่เข้ามาเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> ไม่คุ้มกับที่เราเหนื่อยคือตัวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เออเราจะเซ็งไม่ได้นะคะได้แค่ไหนเราก็ต้องพอใจในสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะเออก็เราก็ต้องคิดว่า คนอื่นแย่กว่าเราเราดีณขณะนี้แล้วแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะในวันพรุ่งนี้ ดาบสวมมงกุฎใครที่เกรง ว่ามันจะไม่โอเคในวันพรุ่งนี้สมมติเรื่องของการงานเรื่องของบริวารหรือเรื่องการเงินก็แล้วแต่นี่มันจะผ่านไหมในวันพรุ่งนี้นะ ดาบสวมมงกุฎนะคะชนะเนาะสำเร็จนะอ่า สำเร็จนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะและก็ในวันพรุ่งนี้คู่กันมาเนี่ยระวังจะมีปากมีเสียงกับ บุตรบริวารคนในครอบครัวคนรักนี่อย่างนี้นะคะพี่น้องนะเขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าเราจะทะเลาะกันเนี่ย ถ้าประกอบกับสองใบนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะคือเรื่องไร้สาระค่ะ <laughs> คือเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องค่ะอย่างนี้นะคะคือเถียงกันเอาเป็นเอาตายแล้วเสร็จแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องเลยนี่ก็คือไพ่มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องนะอ่าเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ย เราอยู่กับบ้านกับช่องอ่ะไม่ทำงานเนี่ยก็จะดีเหมือนกันเนาะนะ นะอย่างนี้นะคะพี่น้องนะถ้าทำแล้วไม่ได้ดั่งใจแน่นอนนะอ่าออกไปหาลูกค้าแล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์แน่นอนนะพี่น้องวันเสาร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอยู่กับบ้านก่อนจะดีมากๆเลยนะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ อ่าทักพิเศษว่าจบ The Red <laughs> อย่างที่บอกนะใครที่มีแปลนว่าจะออกนอกบ้านเนี่ยพอว่าหมอบอกว่าหยิบไพ่เดอะเดทเนี่ย บอกว่าตายแล้วหมอไม่ดีอีกแล้ววันนี้ไม่ไปนะ ไม่ได้นะคะคือไปแต่เราต้องวางแผนให้ดีนะคะ ต้องเตรียมตัวให้ดีไปพบลูกค้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยไม่ใช่เจอไพ่ของพ่อหมอเลยบอกโอ๊ยไม่ไปแล้วทีนี้เนี่ยไม่ได้ค่ะเราถ้ามีแปลนที่จะไป อ่า แปลนก่อนหน้านี้ว่าจะต้องไปพบลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องไปพบแต่เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์ไพ่มันบอกว่ามีปัญหาอุปสรรคนี่อย่างนี้ไม่สำเร็จอย่างนี้นะเราก็ต้องต้องเขาเรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อมทำมันให้ดีที่สุดนะถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านเราก็จะได้มาปรับปรุงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ผ่านนะอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเจ็บไม้เจ็บมือนะสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะแล้วก็โรคประจำตัวกรดไหลย้อนกระเพาะอาหาร แล้วก็เรื่องของ เรื่องของอาหารเป็นพิษได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่ตัวนี้ขี้แตกขี้เตนขี้รั่วแน่ คือกินอาหารจะต้องระวังนะคะพี่น้องนะนี่คือพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้เซ็งเป็ดแล้วก็ถ้าใครไม่นัดกับใครเอาไว้ก็อยู่กับบ้านกับช่องนะดีแล้วนะคะอย่างนี้เลยนะคะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่งมีเลขสามนะคะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสามนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องของพ่อหมอทุกแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมพูดเดิมๆค่ะ สวัสดีค่ะ